สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางฟันธงหลักสิบบนนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้นะครับสูตรไหนนะครับจะเข้าในหลัก10บนนะครับก็ต้องมารอดูในวันที่1นะครับถึงจะรู้นะครับ สูตรหลัก10บนก็มีหลายสูตรนะครับผมเลือกมาเนี่ยมี2สูตรนะครับมีตัวเลข2ตัวนะครับมาดูวิธีการคำนวณ ในสูตรที่1นะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักพันบวกร้อยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกหลัก10หน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2บวก4คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2มีตัวเลข2ตัวนะครับ ส่วนสูตรที่2ใช้หลักแสนนะบวกกัน3ครั้งบวก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2บวก9คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก411นะครับสูตรที่1 91สูตรที่2 01นะครับก็ชนกันที่เลข1ได้ตัวเดียวนะครับได้เลข1ผลรางวัลออก411นะครับหลัก10ก็เป็นเลข1ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรได้91กับ01นะครับชนที่เลข1ตัวเดิม ชนที่เลข1ได้ตัวเดียว ผลรางวัลออก417นะครับหลัก10คือเลข1ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ35กับ56ชนที่เลข5นะครับชนที่เลข5ตัวเดียว ผลรางวัลออก652เลข5ก็มาในตำแหน่ง10บนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมา79กับ67ชนที่เลข7ชนที่เลข7ได้เลข7ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก873นะครับเลข7ก็มา10บนถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้02กับ01ชนที่เลข0ได้ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก907 0ก็มาในตำแหน่ง10บนถูกต้องนะครับ งวดถัดมา02กับ01นะครับชนที่เลข0ตัวเดิม ได้ตัวเดียวเลข 0 ผลรางวัลออก 906 นะครับ เลข 0 ก็เข้าในตำแหน่ง 10 บนก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมา 13 กับ 12 ชนที่เลข 1 ได้ตัวเดียวเลข 1 ผลรางวัลออก 019 เลข 1 ก็มาในตำแหน่ง 10 บนนะครับ ถูกต้อง งวดถัดมา 02 กับ 01 ชนที่เลข 0 ได้เลข 0 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 903 0 ก็มาในตำแหน่ง 10 บนก็ถูกต้อง งวดถัดมา 6 5 57 กับ 67 นะครับ ชนที่เลข 7 ก็ได้ตัวเดียวเลข 7 แล้วก็ออก 272 เลข 7 ก็มา 10 บนถูกต้องนะครับ มาดูแนวทางงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 79 สูตรที่ 2 78 ชนที่เลข 7 ได้ตัวเดิมเลข 7 แล้วก็ผลรางวัลออก 872 นะครับ เลข 7 ก็มา 10 บน 2 งวดติดนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูก็เข้าดีหมดทั้ง 2 สูตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ย้อนหลังให้ดู 10 งวด มันก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมมันจะเข้า อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ บางครั้งมันอาจจะหลุดก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน เพราะแนวทางไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะครับ อยู่ที่ตัวท่านผู้ชม ถ้าชอบก็นำไปใช้งานนะ ถ้าไม่ชอบก็รอดูสูตรอื่น เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ว่าทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ แล้วจะชนตัวไหนนะครับ แล้วจะชนตัวไหน มาดูในสูตรที่1นะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักแสนนะครับ เลข2บวกหลักพันเลข4บวกหลักร้อยบนเลข8บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข6บวก10หน้าครั้งที่2เลข2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับก็เลข2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4บวก4คงที่2บวก4นะครับได้6 6บวก8ได้14 14บวก6 20 20บวก2 22 22บวก4 26 26 27 28 28นะครับ28บวก4 32 32บวก4 36ได้เลข6ตัวแรกสูตรบวก2 6ก็7 8ได้เลข8นะครับ ดังนั้นสูตรที่1ได้6กับ8 ได้เลข 6 กับได้เลข 8 มาดูสูตรที่2นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนบวกกัน3ครั้ง2 3 6บวกหลัก10ล่างเลข3บวกหลัก10หน้าครั้งที่1เลข1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข9บวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข6บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1เลข0บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข8แล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4บวก9คงที่นะครับ6บวก3ได้9 9บวก1ได้10 10บวก9ได้19 19บวก6ได้25 25บวกอีก8 33 33บวก4 37 37นะครับ37บวก9 46ได้เลข6ตัวแรกนะครับสูตร นี้บวก1นะครับบวก1 6บวก1ได้7ดังนั้นสูตรที่2จะได้6 7นะครับ ได้ตัวเลข6กับ7ตัวเลขก็ใกล้เคียงกันนะครับ6 7 6 8นะครับชนที่เลข6นะครับตัวเดียว ดังนั้นในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้นะครับ10บน ผมคาดว่าน่าจะเป็นเลข6นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลข6ท่านผู้ชมก็ลองดูอีก2ตัวที่เหลือคือเลข7เลข8นะครับ10บนงวดนี้10บนนะครับ10บนงวดนี้คาดว่าจะมาก็คือนะครับ คาดว่า6 7 8นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งในนี้จะมานะครับ แต่จะเป็นตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกถูกหรือเปล่า ต้องไปรอดูในงวดวันที่1กรกฎาคมเราถึงจะรู้คำตอบนะครับเพราะในชุดสรุปผมก็จะเน้นไว้หมดเลยนะทั้ง6ทั้ง7ทั้ง8ใช่ไหมครับ62 63 64แม้แต่72ตัวเดิม73 74 81 82 83 84ก็มีครบหมดทั้ง3ตัวนี้นะครับทั้ง6ทั้ง7ทั้ง8ผมคาดว่ามันน่าจะมา10บนตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้ ถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับผมก็เลยยกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับเพราะว่าสูตรมันมีหมดทั้ง3ตัวนะครับ6ก็มีนะครับ7ก็มี8ก็มีนะครับไม่รู้จะออกตัวไหน ถ้าตัวที่ชนมันมาก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ถ้าตัวไม่ชนไม่มามันอาจจะไปออกเลข7หรืออาจจะออกเลข8ก็อาจเป็นได้นะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ แนวทางก็มีทั้งสูตรที่เข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ อยู่ที่ว่าใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ